หนูสัมภาษณ์คุณแม่นิดนึงนะคะ พอดีพี่สุวรรณเนี่ยเขามาวางบิลที่ออฟฟิศแล้วก็ปรากฏว่าหนูก็เล่าว่ามีคนหายโรคปาฏิหาริย์อะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยให้หนูคุยกับคุณแม่เพราะว่าเขาอยากให้คุณแม่เนี่ยหายจากปวดขา อยากจะเรียนถามว่าที่นำคุณแม่อธิษฐานทางโทรศัพท์อะค่ะ คุณแม่ มีอาการเป็นยังไงคะตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอาการที่คุณแม่เป็นคือปวดขา
เจ็บกระดูกเจ็บกระดูกหน้าแข้งสองข้าง
เจ็บกระดูก ค่ะ
แต่เป็นคนที่เชื่อคนยากแต่ลุกขึ้นมาได้ไงไม่รู้มาทำแบบที่ถามไปทุกอย่าง
ค่ะ
ตั้งใจทำมั่นใจทำ
ค่ะ
แล้วบอกให้ลุกขึ้นเดินแล้วก็เดินไปเดินมาถือโทรศัพท์ไปมา
ค่ะ
แล้วมันก็ดีอ่ะ แล้วพอออกแบบมานั่งกินยาไปไงไม่รู้พอรุ่งอีกวันเช้านั่งกินยาไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
รุ่งอีกวันคือเมื่อวานผ่านมาก็มันไม่เป็นอะไรแต่เช้านี้ตื่นมาหัวเข่ามันตึง
ค่ะ
แต่ไอ้กระดูกไม่เจ็บเหมือนเดิม
ไม่เจ็บเหมือนเดิมแล้วเมื่อกี้ที่เราวางมือกันเป็นยังไงคะ
จ้ะ ก็มันคงไม่ปุ๊บปั๊บหรอกแต่เชื่อ
ค่ะ ค่ะก็เราคุณแม่คิดว่าเราที่คุณแม่ลุกปุ๊บปั๊บอะไรแบบเนี้ยค่ะที่หลังจากอธิษฐานไปแล้วคุณแม่คิดว่าใครรักษาคุณแม่คะ
พระเยซูใช่ไหม
พระเยซูค่ะ